มานะมามามาสตาร์ฟิน
สนับสนุนโดย แม็กวัน เปิดตาดอกให้กับพืชทุกชนิด ดอกสมบูรณ์ เปิดตาดอกออกเห็นเห็น ต้องแม็กวัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
เราก็อยู่กับศิลปินอีกท่านหนึ่งนะคะพี่มิสเตอร์ดินใช่ไหมค่ะก็
ครับผม ครับ
เห็นเมื่อกี้น้องยงบอกว่า
คือน้อง เมาส์
เมาไม่ใช่เมาเมาเหรอเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวก่อนดีกว่านะคะ
ครับ ครับผมมิสเตอร์ดีนอยู่นี้เป็นมิสเตอร์ดีนเอ็กนะฮะเพราะว่าอยู่นี้
อืม
ทำรายการทีวีด้วย
อืม
แล้วก็ในบทบาทของนักร้องก็มีซิงเกิลด้วย
ค่ะ อ่า
เพลงคิดถึงจุงเบยรักเธอจังเลยเดี๋ยวจะขึ้นโชว์ในงานเนี้ย
อืมค่ะค่ะ
นะฮะวันนี้ก็ รู้สึกดีใจวัน
มากี่ครั้งละสอง
นี้ครั้งที่สอง
สองค่ะ
วันนี้ก็ชวนน้องอึ้งยงมาด้วย
ค่ะ
น้องยองก็อุ๊ย
ดีใจมาเลย
มาพี่ดีมาเลยชอบ
เมื่อกี้ก็เจอรู้สึกว่าหุ้ยแบบเจอกันหน้าที่ทางเข้าสุสานพอดี
ฮะ ฮะฮะฮะ
ก็ดีใจได้เจอกัน
ดีใจนี่ก็ดีใจนะเห็นโพสต์อยู่ว่ารายการสตาร์ฟินเป็นรายการที่โอเคอ่ะใครมาออกต้องซุปตา
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณพี่ขอบคุณมากๆแต่วันนี้เรามากันที่นี่เลยนะรู้สึกแบบ
ดูฉากหลังสิ
พี่กลัวไหมพี่กลัวไหมถามจริง
งานทำบุญเดอะฮะ ไม่กลัวเลยครับเป็นคนที่ไม่กลัวผีแต่เชื่อเรื่องผี
ไม่กลัว อืม อืมค่ะ
คือผีนี่ก็คือแต่ทัศนคติของผมเนี่ยก็คือเขาก็อยู่บนโลกเดียวกับเรานี่แหละ
อืม อืมแต่เพียงว่า
แต่เขาแบบว่าเรามองไม่เห็นเขา
จับไม่ได้จับต้องไม่ได้อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
บางทีก็จับได้นะ
จริงเหรอ
จริง
จับได้ด้วยเหรอ
ได้
โอ้โหเล่นเลยพี่ทำอะไรให้น่ากลัวอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวถามก่อนปีที่แล้วพี่มาร้องเหมือนกันมาที่ไหนที่นี่ไหมคะหรือ
ครับผม ที่ราชบุรีครับบ้านโปร่ง
ค่ะ
ครับ
แล้ว วันนั้น เป็นไงบ้างตอนที่มาร้องความรู้สึกครั้งแรก
คือ แรกๆคือมาด้วยความไม่เชื่ออะไรเลยนะ
ค่ะ
มาด้วยบอกก่อนว่าผมมาเป็นแฟนคลับเดอะช็อคเป็นแฟนพี่ป๋อง
อืม ค่ะค่ะ
คือว่าสมัยก่อนพี่ป๋องจัดรายการนี่ก็จะวนรถตามจะเป็นสมัยนู้นเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะเป็นแฟนคลับพอเอ็มมีศิลปินเฮ้ยก็แกล้งเสนอเฮ้ยอยากจะมาร้องอ่ะแกก็ให้มาร้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
พอร้องจบหนึ่งจบแล้วก็จบผมร้องจบแล้วเนี่ยแล้วก็ปิดไฟฟาบ
ค่ะ ก็ต้องปิดไฟ
ปีที่แล้ว เพื่อให้ดวงวิญญาณมาเรียกว่ารับประทานอาหาร
อ่าอ่าอ่า
ไอ้เราก็แอบขำบนเวทีนะ
ค่ะ
รายการเดอะช็อคมันอะไรมองบองบวมบวม <laughs> อะไรเงี้ยคือก็บอกตรงๆอะว่า
เออ อ่าอ่าค่ะค่ะ
เรามาด้วยความแบบเฮ้ยอะไรเนี่ย พอเปิดไฟปั๊บ
อ่า
สองหน้าโต๊ะผมอะ
ค่ะหือ
ปลาหมึกอะมันแหว่ง แล้วก็ขวดน้ำเนี่ยมันล้มกระจัดกระจายอะเราคือเราเห็นอยู่ไงข้างหน้าอยู่ไงว่าเรามันไม่มีใครเข้ามา
อืม มันไม่มีแน่นอน
ครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่มีใครแน่นอนอ่ะเขาจะกั้นคนไว้ให้เลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ห้ามทุกคนเข้าไปนะปิดไฟพอเปิด
แม้แต่หนูสักตัวก็ห้ามเข้านะอ่า
ไม่มีครับแล้ว มันสยองขวัญ
เขา มีกั้นหมด
มันหยองตรงว่าข้างหลังอะเด็กร้อง ไว้พ่อเขามัน
เออ
แบบยืนนั่งบนโต๊ะอะเราก็
คือเด็กเห็น
ใช่ฮะผมอยู่บนเวทีไงเฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ
จากนั้นเราก็เฮ้ย
ค่ะ
เรารู้สึกว่าโหมันจริงเหรอมันใช่เหรอ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบว่า มันก็เลยติดใจฮะ
อืมอืมอืม
เหมือนว่าเรามาร้องแล้วเขารับรู้จริงๆ เราไม่ใช่ร้องตีตั๋วเปล่าเวลาเราร้องนี่เขาไม่ให้คนดูเลยนะเขาจะเป็นโต๊ะจีนเขาแบบโล่งๆเลย
อ่า ค่ะ ทุกคนต้องไม่อยู่ตรงนั้นอืม
ใช่แล้วเราก็ทำเป็น entertain เขาอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็บองบอมบวมตามพี่โก้ไปไงเฮ้ยพี่โก้ไอ้ดินทำไปแล้วก็ทำตามเขาไปไง
อ่า อ่า อ่า
ไปเรารับรู้ว่าเฮ้ย เขารับรู้
อืม
เขาเห็น
เขารับรู้เราอยู่เขาฟังเราอยู่ว่างั้นโห
ใช่เขาสัมผัสกับเราได้ว่าเขาสนุกกับเราอ่ะ
ค่ะ
เขาจริงๆเลยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยฮะก็เลยปีนี้ก็เลยมาอีก
อืม เดี๋ยววันนี้พี่ก็ต้องขึ้นอีกแน่นอน
ก็แน่นอนครับคือ
เดี๋ยวเราจะรอนะรอตอนที่พี่เขาไปขึ้นไปร้องเพลงด้วยจะได้ถ่ายตอนนั้นนะเวลานั้นด้วยนะคะแล้วก็มีช่วงเวลาปิดไฟเหมือนที่พี่บอกเลย
ครับ ได้ครับได้ครับ ใช่ครับ
อืม
แต่จะมีกี่คนผมเพิ่งคนเดียวนะบอกก่อนนะคนเดียวนะถ้าเห็นอีกคนไม่ใช่นะ
ค่ะค่ะ <laughs> อ่า คืออย่างนี้เห็นว่ากลับไปแล้วเป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราได้มาร้องวันนั้นร้องเพลงมาร่วมงานวันนั้นพอกลับไปแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะ ตอนนั้นผมก็บอกตรงๆว่าเป็นแบบยิ่งนักร้องยิ่งว่าเรียกว่าโคตระโนเนมอ่ะ
อืม
คือแทบไม่มีใครรู้จักอ่ะ
ค่ะ
คือแล้วก็หลังจากวันนั้นมาก็รู้สึกว่าตัวเองแบบได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
จนนักร้องธรรมดาแล้วก็ทุกวันนี้มีรายการทีวีอ่ะ
โอ้นะ
ไม่ได้เป็นพิธีกรด้วยนะ
เห็นไหม
จัดรายการอ่ะ
อ่า
เป็นรายการตัวเองแบบ
ชื่อรายการของตัวเองด้วยใช่ไหม
ชื่อ ใช่มิสเตอร์ดีนเอ็กซ์
<laughs> อ่า
คือผมเองก็แล้วนี่แล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนนะแต่สำหรับผมคือได้เต็มๆอ่ะ
ค่ะค่ะ อืม
อันนี้ก็เลยแบบต้องมาทุกปี
แต่เราว่าเราทำเรามีความสุขก็นะ
มีความสุขมากกว่าเราไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรแต่เรามีความสุข คือเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งมากกว่าครับ
ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรารอติดตามนะคะไม่ว่าเป็นศิลปินไม่ว่าจะเป็นอึ้งยงนะคะพี่มิสเตอร์ดีนแล้วก็พี่นุจรีวันนี้ก็มาด้วย
ครับ ฮะ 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 ครับ
เดี๋ยวเราตามติดกับ สตาร์ฟิน แน่นอนนะคะอีกสักครู่วันนี้เรานะคะติดตามกับพี่มิสเตอร์ดีนได้แน่นอนนะคะกับรายการ สตาร์ฟิน นะเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนนะคะบนเวทีตอนนี้
ครับผม
เราไปเก็บบรรยากาศกันก่อนค่ะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่นุจรีศรีราชานะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วแต่ว่ามาถึงตั้งนานแล้วนะพี่เนอะ
ค่ะ
ก็เราไปทำอะไรกันบ้างเอ่ยแนะนำ
เราก็ไปทำไหว้ศาล เขาเรียกอะไรอะข้างหน้าซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทพหรือปะเป็นเทพของที่ท่านประจำ
ข้างหน้าเนอะตรงก่อนเข้าสุสาน ค่ะ ค่ะ
ท่านดูแลให้ความปกครองอยู่ที่นี่
ค่ะ อ่า
ก่อนที่เราจะมาทำพิธีด้านในอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาฝังศพ
ค่ะ
ที่ ศพไร้ญาตินะ ค่ะก่อนอื่นถามพี่นุจรีก่อน พอตอนที่เรนนี่กับพี่เจนนี่ชวนเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างที่มาวันนี้มางานโต๊ะจีนผีเนี่ยค่ะ
มันเป็นได้เองอัตโนมัติเนาะว่าความรู้สึกที่
อืม
ไม่ต้องพูดอะไรกันมากเราตอบตกลงเลยที่ไม่ต้องคิดนาน
อืม ค่ะ
นะคะก็พี่คือเขาเรียกว่ามันอะไรล่ะมันเป็นทางสายบุญที่ พี่อยากจะทำด้วย
ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกของพี่ที่ได้มีโอกาสมาร่วม งานแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างรู้สึกแบบ ความรู้สึกอะพอเรามาถึงตรงเนี้ย
ความรู้สึก เราต้องมาเราต้องมาค่ะ
เราต้องมา ค่ะไม่กลัวนะรู้สึก
ไม่กลัวเลยค่ะไม่กลัวคือแบบว่า
อืมค่ะ
อยากคือพี่เชื่อว่าทุกท่านวันนี้ที่ เราทุกคนได้มีโอกาสมา ทำบุญประจำปีให้กับทุกท่านที่นี่พี่เชื่อว่าทุกท่านที่นี่นะคะก็คง ไม่ก็คงหรอกรับรู้ได้
อืม
อยู่แล้ว
ค่ะ
ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นเพียงวิญญาณก็จริงแต่ว่า
อืม
โอ้พูดแล้วขนลุกท่าน
อืม
รับรู้ได้และวันนี้เอง นุจรีศิลชานะคะก็คงต้อง ขอนำผลงานชุดใหม่
อืม ค่ะ
นะคะเพลงใหม่จากใจนุจรีศิลชามาร้องให้กับ
อืม ล่าสุดเลย
ใช่มาร้องให้กับ
โอ้โห ที่นี่เลย
ทุกๆดวงวิญญาณที่นี่ทุกๆท่านที่นี่ได้ฟังเพื่อขอพลังจากทุกๆท่านช่วยส่งให้ชื่อเสียงของนุจรีศิลชาแล้วก็เพลงอัลบั้มใหม่ที่ตั้งใจทำนะคะให้กลับมาเป็นที่นิยมของแฟนเพลงทั่วประเทศอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะคะวันนี้ก็ถือว่าเปิดซิงเลยเพลงชุดใหม่
ชุดใหม่
ซิงเกิลใหม่ของพี่นุจรีนะคะวันนี้ที่นี่เลยนะคะที่สุสานเขาอีโต้นะหรือว่าสว่างบำเพ็ญนะคะที่นี่ก็จังหวัดปราจีนบุรีอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
บอกมาก็มาเลยไม่คิดเยอะเลย
ไม่ต้องคิดนานพอน้องชวนปุ๊บพี่ก็โอเคได้เลยค่ะ
มาเลย ค่ะ ค่ะก็ต้องขอบ
จัดไปเลยเนาะ
ค่ะก็เพราะว่าทางพี่ทีมงานที่นี่ก็เดอะของ The Shock FM นะคะก็ให้โอกาสเราได้มาถ่ายทำรายการวันนี้ด้วยนะคะก็
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้องอึ้งยงมิจลีแล้วก็พี่มิจดีนวันนี้มาก็
ค่ะ วันนี้มีตลกด้วยนะคะ
ของ ของ
พี่เปียกล็อกข้าวปุ้นมาทั้งทีมเลยล็อกข้าวปุ้นนะคะมาด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สอบถามพี่นุจรีก่อนด้วยความรู้สึกจริงๆของพี่นุจรีเนี่ย พี่นุจรีแบบรู้สึกว่าตัวเองมีสัมผัสไหมแบบว่าความรู้สึกแบบว่า รู้สึกได้ไหมว่าเราจะมีสัมผัสที่ไม่เหมือนคนอื่นไหมตัวของพี่เองมีไหมพี่รู้สึกไหม
คืออาจจะเป็นด้วยที่ พี่เป็นคนชอบทำบุญเนาะแล้วก็
อืม
การที่พี่ได้ทำขวัญนาคมันก็เป็นสายบุญอีกสายหนึ่ง
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกว่าเป็นสัมผัสที่6
อืม
หรือเปล่าก็ว่าได้
อืม ค่ะ
คือเราสัมผัสได้ถึง เวลาที่ เราทำบุญ
อืม
แล้วเรานึกถึงใคร
อืม
เราอุทิศให้ใคร มันก็จะเป็นความรู้สึกที่ เราสัมผัสได้พอเราทำแล้วเราอุทิศให้เขาแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกอิ่มใจเรารู้สึก มีความสุขที่เราได้มีโอกาสได้ทำแล้วก็อุทิศให้ท่านทุกท่านนั้นไปแล้วค่ะ
อืม อืมค่ะก็ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะพี่นุจรีมาได้มาร่วมทำบุญด้วยกันวันนี้นะคะก็รายการสตาร์ฟินนะคะก็ดีใจก็ พี่นุจรีเคยออกรายการแล้วเนอะรู้สึกว่าจะเป็นของ
น่าจะเคย
รายการของพี่แหม่มพี่โจโจ้นะคะก็วันนี้มารายการของเจนนี่เรนนี่ด้วยนะคะได้มาร่วมบุญกันรู้สึกดีใจมากเดี๋ยวพี่นุจรีจะร้องเพลงบนเวทีนะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการร้องเพลงของพี่นุจรีนะคะ
พี่โจโจ้ ค่ะ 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 ค่ะวันนี้ก็คงต้องขอบคุณ น้องเรนี่แล้วก็เจนนี่ด้วยนะคะแล้วก็รายการสตาร์ฟินนะคะที่วันนี้ให้โอกาสดีๆนะคะให้กับนุจรีได้มีโอกาสมาร่วมบุญครั้งใหญ่ในครั้งนี้ขอบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
เช่นกันค่ะ ค่ะ ค่ะ เช่นกัน
นะครั้งแรกในชีวิตจริงๆที่ได้มีโอกาสมา
ค่ะ
ทำบุญใหญ่ๆแบบนี้เนาะก็ขอให้ ทุกๆดวงวิญญาณของทุกๆท่านที่นี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะส่งพลังให้ ทุกๆท่านนะคะที่ชมรายการอยู่ แล้วก็ทีมงานรายการสตาร์ฟินทุกๆคน
ค่ะ
นะคะ มีแต่ความสุขความร่ำรวยก็แล้วกันเนอะขอให้ทุกๆบ้านทุกๆครอบครัวมี
ขอบคุณค่ะ
ร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง
ค่ะ
ด้วยพลังของทุกๆท่าน
ค่ะ
ก็แล้วกันค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามบนเวทีกันต่อนะคะ
มานะมามามาสตาร์ฟิน